มาท่านผู้ชม สุดเจมื้อนี้ไหม
ได้ลอยเป็นหัวหล่อเจ๊เนาะ บ่าวเฒ่า อุ้ย ยิบกับบ่นิดหน่อยมื้อนี้
เอามื้อนี้สดใสแท้เจ
คือสวยแท้เนาะ
เนาะ ป้าด เจ๊ยับออกมาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งชุดนะ
เอา มันฮ้อน มันอันนั้นไร เจ๊ก็แล้วคุณน่ะ ไปขนกระโปรงมาใส่กันหน้าว่าซั่นดอก
ชุดลายสร้าง
บ่ค่อยเห็นเจใส่แบบนี้เด้ท่านผู้ชม
โดนๆ เห็นเทื่อนึง
มันมีอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยได้ใส่
สวัสดีครับเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มักแต่ชุดนี่แหละท่านผู้ชม ค่ำแล้วนะครับ
กระโปรง
มืดแล้วท่านผู้ชม
โป่งสิบ่ฟาด
วันนี้วันที่
13
ตอนค่ำตอนมืด
แม่นบ่
วันที่ 13 ธันวาคม 2567 นะครับ อยู่ครัวบ่ลงโปงเปง เจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับ มาถ่ายเอฟซีเบิ่งจักหน่อย เพราะว่าเห็นว่าแม่หมูว่า มีแนวจะมาเว้าสู่ฟัง
บอกแม่หมู
ค่ะ
อ่ะ จังเดี๋ยวจัง
จังรอ
จังไปฟังนำกัน
เบิ่งเมนูอาหารก่อน
เอาเจ๊ว่างให้ก่อน
ฮะ
ได้เมนูหยังมื้อนี้บอกเอฟซีก่อน
ต้มยำปลาช่อนค่ะ
ต้มยำใบพุ่นก็ได้เจ๊ บ่เป็นหยังนะครับ
บ่แม่นต้มยำดอก ต้มส้มปลาค่อ
ต้มส้มปลาค่อท่านผู้ชมมื้อนี้
บ่าวเฒ่าเพิ่นได้มา เจ๊ก็ได้สิต้ม ต้ม
ปลาช่อนช่วงนี้เขาเจ้าสูบบ่อ สูบหนอง ปลาบ่อปลาหน้า
ปลาหน้า
มาถ่ายเอฟซีเบิ่ง ต้มใส่หยังเอาเจ๊เนี่ย
ใบผักกะแยง
บ่าวเฒ่าได้ผักกะแยงมานำ
โทษเด้อจ้ะ โอ้ย งามๆ แม่หมู โอ้ น้ำไหลสดๆ อยู่ มันจะมันสมกับคั่วยังว่า สิโลนลงใส่ก็บ่เป็นหยัง
เออ เอาท่านผู้ชม จังมาเบิ่งตอนกินข้าวนำกัน เดี๋ยวจะพาไปฟังแม่หมูเพิ่นว่า
ใบมะขาม
สามีเพิ่นฝันแล้ว ฝันดี
เอาบ่แม่หมู ลูกเคยฝันละวะ
เพิ่นพาเพิ่นฝันแล้ว ฝันตั้งแต่ก่อนมื้อจะมามื้อหนึ่ง
บ่ได้ฝันอยู่ประเทศไทยบ่
บ่แม่นค่ะ เดี๋ยวจังเล่าสู่กันฟัง
เดี๋ยวไปฟังนำกันเดี๋ยวจะมากินข้าวนำกัน
ค่ะ เด้อเด้อ
ต้มส้มปลาค่อ
ต้มส้ม
ต้มส้ม ต้มยำพี่น้อง ต้มส้มปลาค่อบ้านเฮา
ต้มส้มใส่
ใส่ผักกะแยง ใส่บักขามอ่อน
ใบบักขามอ่อนขาดบ่ได้
เอานะครับผม มีของมาส่งท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีเพิ่นฝากมานะครับผม เพิ่นฝากไปทำบุญนะครับ
ฝากหยังล่ะบ่าวเฒ่า
เพิ่นมีฝาก ฝากถวายปู่นะครับ มีปู่ 38 ปู่ 40 ปู่ 72 หกผืนนะครับ อีกสามผืนแล้วแต่นะครับ บ่าวเฒ่าจะไปถวายนะครับ อันนี้เป็นผ้าห่ม อันนี้เพิ่นให้บ่าวเฒ่ากับเจลอตเตอรี่นะครับ อันนี้สามชุดนี่นะครับ กับพี่สาวบ่าวเฒ่า แต่ว่าชุดนี้เพิ่นฝากไปถวายนะครับ ปู่ 38 ปู่ 40 ปู่ 72 แล้วก็อีกสามวัดทั้งหมดหกชุด แต่ว่าสามชุดนี้เพิ่นฝากมาให้บ่าวเฒ่าเจลอตเตอรี่และกับพี่สาว เอา สาธุบุญนำนะครับ บ่าวเฒ่าจะนำไปถวายให้นะครับ เดี๋ยวมาฟังนำกันนะครับ แม่หมูเพิ่นว่าสามีเพิ่นฝันแล้วนะครับผม สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทั้งช่องแม่หมูแล้วก็ช่องบ่าวเฒ่านะคะ
ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่มาเมื่อกี้
แม่นค่ะ <laughs> มาเฮาก็เลยได้มาพี้เนาะค่ะ
พาไปชมเมนูยามเย็นนะครับท่านผู้ชม พาไปชมเมนูยามเย็น เดี๋ยวเอฟซีจะถาม เอ้า มื้อนี้คือไปเห็นเมนูหยังอยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่
โอ้ ปลาค่อใหญ่เป็นตาแซ่บเถอะเด้อ
ได้ปลาค่อเขาเจ้า ค่ะ ช่วงนี้เขาเจ้าสูบหนอง
ค่ะ
นะครับ ปลาค่อนานะ ปลาช่อนนา ปลาช่อนหนองบ้านเฮานะครับ เอามาต้มใส่ใบมะขามอ่อน ใส่
ผักกะแยง
ผักกะแยง
ค่ะ โอ้ จักหน่อยจะมีไข่มดแดงเนาะ พอดีเลย
เอาเอกขอบบุญขอบคุณนะครับผม เอฟซีเพิ่นฝาก จะเป็นผ้าห่มบ่นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปครับ เอาไปให้เจ๊ลอตเตอรี่ผืนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เพิ่นฝากทำบุญถวายปู่ น่าจะเป็นชุดผ้าห่ม
ผ้าห่มมั้งค่ะเนี่ย
ชุด
ชุดผ้าห่มสำหรับพระภิกษุ
พระภิกษุสงฆ์ แม่นค่ะ สาธุบุญ เพิ่งมาฮอดนะครับ มื้อนี้ไปหาปู่ 40 กันเลยบ่ได้ไปถวาย ที่ไปถวายเพิ่นมื้อหน้า
มื้อหลัง
สาธุบุญนำ ร่ำๆ รวยๆ นะครับท่านผู้ชม เอาจังไหนแม่หมู คือว่าจังไหน
อ๋อ ที่ว่าแฟนแม่หมูฝันบ่ ค่ะ เพิ่นก็เพิ่งมาจากทำงานเนาะค่ะ ทำงานที่ไต้หวันนะ
ไต้หวัน เพิ่นมากับ ค่ะ ลูกชาย
จะมาแต่งงาน
เอาแจ้งข่าวดีเอฟซีนำแน่ นะครับ ก็เว้าสู่เอฟซีเพิ่นฟังเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเอฟซีเพิ่นถามอยู่เด้
ค่ะ
ที่ลูกชายแม่หมูเพิ่นมาแจกซองกับแม่หมูท่านผู้ชม
อ๋อ เป็นงานแต่งงานลูกชายค่ะ งานแต่งงาน งานเล็กๆ
งานเล็กๆ
บ่แม่นงานใหญ่
บ่แม่นงานใหญ่ดอก
ค่ะ บ่แม่นงานใหญ่ เป็นงานน้อยๆ ค่ะ
วันที่อะไรครับแม่หมู
วันที่ 19 ธันวาคม
19 ธันวาคม 67 ท่านผู้ชม
จ้ะ
นะครับ พอดีลูกชายครับ แฟนเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ไต้หวัน เพิ่นก็บินมานี่แหละ มางานแต่ง
ค่ะ
จังว่ามื้อนั้นลูกชายเพิ่นมาแจกซอง ลูกชายเพิ่นว่าฝันดีเด้ลุงว่า
ฝันดี
เว้าสู่แม่ฟัง ก็เลยมาเว้าสู่ลุงฟัง
บัดนี้อัน
เอฟซีถามมาอยู่เด้ ลูกชายอายุเท่าใด
โอ้ เพิ่นอายุ 24 ปี ย่าง 25 วันที่ 19 มกรานี่ก็เป็นวันเกิดเพิ่นครบ 25 ปี
เพิ่นฝันได้ไอ้ 47 ตัวเดียว
47 แม่น
แต่ว่าเอฟซีว่าอยู่เด้อท่านผู้ชม ผีบอกหน คนบอกขึ้น
ค่ะ
อย่าลืม อย่าลืม 47 48 ไอ้ 46
46 กับ 48 บ่
46 48 แต่ว่าเพิ่นว่าให้เอาลงดิ
เพิ่นว่าให้ลง
47 46
แต่ว่าตามที่จริงลูกชายถ้าเพิ่นฝันนี่
ตรงๆ ส่วนมาก เลยบ่
จะบ่ขึ้นบ่ลงเด้ จะตรงๆ เลยนะคะ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุด
ตัวเดียว
ของเพิ่นน่ะ ตัวเดียว เพิ่นจะเป็นแบบนี้ของเพิ่น ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันนะคะผู้ชม เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบ บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะ ฟังไว้ก่อน ฟังเบิ่งก่อน นะคะ
นะครับ
อันที่ว่าแฟนแม่หมูเนาะค่ะ เพิ่นกลับมาจากพุ้น เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วบัดนี้เพิ่นว่า เพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าพ่อผู้อยู่ข้างบ้านแม่หมูนะคะ เพิ่นนั่น
คนอยู่ข้างบ้านแม่หมู
แม่นค่ะ คนอยู่ข้างบ้านแม่หมู เพิ่นมาเล่นนำว่าซั่น เพิ่นมาเล่นนำ แต่ว่าก่อนที่เพิ่นจะกลับมาเด้ ก่อนจะกลับมามื้อหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นฝันว่าเจ้าของน่ะมาบ้านแล้ว
ไอ้ คือว่าจะไปสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นว่าจังได๋
เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบ่กล้าให้สัมภาษณ์ เพิ่นว่าเพิ่นอยากอาย เพิ่นเว้าบ่คือหมู่ เพิ่นว่าเพิ่นเว้าเหนือ
เพิ่นเว้าเหนือ
เพิ่นเป็นคนชัยภูมิ เพิ่นจะเว้าออกมา มาหยังซี้นะ
เพิ่นเป็นคนชัยภูมิท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นเลย ที่แรกบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าว่าแม่หมูเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เด้อว่าซั่น เอฟซีเพิ่นหาเพิ่นจะเขียนไอ้สามีแม่หมู แม่หมูนำ
ค่ะ
ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นเลยบอกแม่หมูว่าเพิ่นอยากอายท่านผู้ชม เพิ่นเลยบอกให้แม่หมูมาเว้าสู่ฟัง
แม่นว่าเว้า ไปเว้าเอาโลด เพิ่นว่าจั่งซี้ ตัวเลขมันก็บ่หลายตัว ค่ะ ก็เลยว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นกลับมาบ้านก่อน เพิ่นกลับมาบ้าน แล้วบัดนี้อันเพิ่นเลยไปเว้ากับพ่ออยู่ข้างบ้านนะ เพิ่นมาเล่นนำ บัดนี้พอแต่เพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นละกลับเข้าไปในบ้านเพิ่นนะ ลูกสาวเพิ่นละฮ้องมาว่าพ่อเพิ่นน่ะเสียชีวิต ว่าเอ็นเขาเปี้ยงว่าซั่น เอ็นเขาเปี้ยง เพิ่นละนอนไปเลยว่าซั่น เพิ่นว่านะ เอ้า ว่าซั่น เพิ่นคือสิไปแล้วว่าซั่น คือเว้ากันอยู่หว่างหนึ่งหั้นว่าซั่น อันไปแล้วไปแล้ว ลูกสาวเพิ่นละบอกจั่งซี้นะ เพิ่นเลยตก เพิ่นก็ฝันบ่หลายส่ำนี่ล่ะ
ฝันก่อนมา แม่น หรือว่าฝันอยู่บ้าน
ฝันก่อนมา
โอ้
ค่ะ ฝันก่อนมา แล้วก็เพิ่นก็เลยว่า กลับมา เพิ่นก็เลยมาถามพ่อเพิ่นที่อยู่ข้างบ้านนะ ว่าพ่ออายุจักปี เพิ่นเลยถามนะ พ่อเพิ่นมาได้บอกว่าเพิ่นเกิด พ.ศ. 09
09
แม่นค่ะ แต่ว่าอายุเพิ่น 58 ปี ย่าง 59 เพิ่นว่าจั่งซี้ ค่ะ บัดนี้แฟนหมู่เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นมักคักๆ เนาะ เพิ่นมักก็คือ 59
59
แม่นค่ะ เพิ่นมัก 59 แต่ว่า พ.ศ. เพิ่นน่ะ 09
พ.ศ. ไอ้
พ.ศ.
พ่อที่พ่อ แม่น คนที่อยู่ข้างบ้าน
ค่ะ ที่เพิ่นเสียชีวิตน่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่ เพิ่นก็ถามอยู่ แต่ว่าพ่อผู้นั้นเพิ่นก็มัก 59 คือกันบัดนี้ แม่นค่ะ เพิ่นก็เลย อันนี้เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะ เอามาบอกสู่ฟัง
บอกสู่ฟังท่านผู้ชม
ค่ะ แต่ว่ามันก็คือดังแท้เลขตัวนี้เนาะ ดังบ่ บ่าวเฒ่าว่า 59 นี่ เป็นเลขบ่าวเฒ่าพร้อมแม่นบ่
บ่าวเฒ่างวดนี้ มันเป็นเลขประจำบ่าวเฒ่าแล้วครับ 59 50 นี่ เอฟซีว่าเลขประจำบ่าวเฒ่าเลยล่ะ บ่าวเฒ่าก็บ่ค่อยถิ่มดอกท่านผู้ชม ลอตเตอรี่เป็นเลขจากนครพนมเพิ่นเน้นมา
แม่น 95 95 ก็แม่น
บ่าวเฒ่าก็เอาลอตเตอรี่ตั้งแต่ตอนเจอลอตเตอรี่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาแล้ว
ค่ะ
มื้อนั้นบ่าวเฒ่าเอาหมด 59 95 มีอย่างละห้าใบ กับ 58 85 ก็ตรงกันเด้ จากนครพนมก็เน้นมาเลย
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่า โอ้ย สิบ่ได้ค่าดองคืนอยู่บ่ เพิ่นว่า
<laughs>
เนาะ
งานแต่งงานน้อยๆ ท่านผู้ชม
งานน้อยๆ บ่แม่นงานใหญ่ค่ะผู้ชม เป็นงานเล็กๆ
นะครับ เป็นงานเล็กๆ
ค่ะ
มื้องานบ่าวเฒ่าจะถ่ายเบิ่งท่านผู้ชม
ค่ะ
จังรอดูนะว่าแฟนสามีแม่หมู เพิ่นเป็นผู้หน้าตาจังใด ลูกเพิ่นเห็นแล้วนะครับ สามีเพิ่นจังรอเบิ่งมื้องานเพราะว่ามื้องานนี่บ่าวเฒ่าก็จะถ่ายอยู่ในงานนั่นแหละท่านผู้ชมจังรอเบิ่งนะครับ
ค่ะ แต่ว่าคันจะเห็นสามีแม่หมูก็บ่ยาก เบิ่งลูกชายแม่หมูล่ะก็แล้ว ออกคล้ายๆ กันเลย
เออ
ค่ะ
นะครับ เอานะครับ เพิ่นมัก 59
เพิ่นมัก 59
แต่ว่าเพิ่นให้ลงมีตัวใดแน่
เพิ่นบอกว่า 09 แล้วก็ 58 59
09 นี่เป็น พ.ศ. เกิด
พ.ศ. เกิดของเพิ่น
ของพ่อที่เพิ่นฝันถึง
แม่น เพิ่นก็ถาม เพิ่นก็ พอแต่เพิ่นมาฮอดปุ๊บ เพิ่นก็ถามเลยทีแรกแม่หมูก็สังเกตว่า
09
เอ้า มานี่ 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 เพิ่นเอิ้นนะ เพิ่นเอิ้น เพราะว่าผู้ที่เพิ่นนั่นนี่มา
ที่ฝันถึงอะ
ที่แม่น ให้ถามแน่ ให้ผมถามนะครับ เพิ่นว่า อัน เจ้าอายุจักปีแล้ว ว่าซั่น เอ้า อีหยังมาฮอดหยังคือสิถามเพิ่น แม่หมูก็สงสัยอยู่ เพิ่นก็ฝันตั้งแต่พุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ละเว้าสู่ฟัง ค่ะ ก็เลยเว้าสู่บ่าวเฒ่าเพิ่นฟัง ก็เลยว่า เออ เว้าสู่เอฟซีฟังแหน่ เพิ่นว่า
ที่จริง
เพิ่นก็เลยบอก
ว่าจะไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่พุ้นละ เพราะว่าอยากให้เอฟซีได้เห็นเพิ่นนำ
ค่ะ
เพิ่นอาย
เพิ่นอาย
เพิ่นเป็นคนชัยภูมิ เพิ่นก็จะเว้าเหนือแน่
เพิ่นว่าเพิ่นขี้ร้าย เพิ่นอยากอาย เพิ่น
แต่ว่าจังรอเบิ่งมื้องานท่านผู้ชม
ค่ะ เพิ่นเลยว่าเทิงเพิ่นเว้าบ่คือหมู่
นะครับ
เพิ่นว่า เพิ่นเว้าบ่คือ ย้านนั่นเขาเจ้าหัวเราะ เพิ่นว่านะ แต่โอ้ย เพิ่นบ่หัวเราะดอก เลยว่าจังซี่
เอานะครับ สามีแม่หมู
จ้ะ
เดี๋ยวเอฟซีจะว่า โอ้ย ทั้งสามีทั้งลูกฝัน เอาก็มาเล่าสู่ฟังนะครับ
เล่าสู่ฟังนะคะ เพื่อเอฟซีมัก เพื่อหาได้นะคะ บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ บอกสู่กันฟัง เป็นแนวทางความฝันนะคะคุณผู้ชม
สามีแม่หมูฝัน
ค่ะ เพิ่นก็เลยถามว่า พ.ศ. เกิดพ่อ อัน เพิ่นว่าที่แรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นเกิด พ.ศ. 09 เพิ่นว่า 09 แล้วบัดนี้อัน เพิ่นอายุ 58 เนาะค่ะ ย่าง 59 นะคะ
สามตัวเพิ่นมักตัวใดล่ะแม่หมู
สามตัวนะ ตามที่จริงนะ เพิ่นมัก เพิ่นว่าเสียชีวิตนี่คือเป็นศูนย์ เพิ่นมัก 059 ค่ะ 059
คือว่าเป็นเลขประจำบ่าวเฒ่า แต่ว่าบัดเพิ่นได้ตัวใดบัด
บัดนี้เพิ่นไปได้อันลอตเตอรี่ 959
059 บ่มี
บ่มี
เออ ลงให้เพิ่นบ่สามตัวนี่ หรือลงแต่สองตัวเนาะ
แล้วแต่ค่ะ ก็ลงซ้ำนี่ก็ได้
ซ้ำนี่แหละ ตาม
ค่ะ เลขเพิ่นฝัน เอาตาม พ.ศ. เพิ่นนี่แหละ
ตาม พ.ศ. เพิ่น
ค่ะ ตามอายุของเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเกิด พ.ศ. 09 นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเอาเขียนให้เพิ่นก็ได้แต่ว่าเพิ่นมักนี่คือ
อันใด
059
แม่น
ฝันว่าเพิ่นเสียชีวิต
แม่น เสียชีวิตเพิ่นว่าเอาศูนย์ใส่เพิ่นว่า
แต่ว่าเพิ่นได้ 959
แม่นค่ะ
เอาเขียนให้เพิ่นนำ
เพิ่นได้ลอตเตอรี่ตัวนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเกิด พ.ศ. 09 นะคะ เกิด พ.ศ. 09
พ่อไอ้
พ่อคนที่เสียชีวิตนะคะ
คนที่ฝันถึง
ค่ะ แต่เพิ่นยังบ่เสียชีวิตเด้อค่ะ
เพิ่นเกิด พ.ศ. 09
ค่ะ เพิ่นเกิด พ.ศ. 09
อายุเพิ่น
อายุ 58 ย่าง 59 แต่ว่าแฟนแม่หมูนี่มักตัวนี้ มัก 59 ค่ะ
สามตัวเพิ่นหา
สามตัวน่ะ เพิ่นหา 59 059 นะคะ แต่ว่าบ่ได้
หาลอตเตอรี่บ่มี
บ่ได้ค่ะ
เพิ่นก็เลยได้ตัวใด
ได้ ก็ 959
ได้ 959 ไอ้สามตัวแล้วแต่มักบ่มักได้อท่านผู้ชมเขียนลงให้ที่ว่าแม่หมูเพิ่นว่าสามีเพิ่นหาลอตเตอรี่ตัวนี้
จ้ะ
ฝันว่าคนเสียชีวิตก็คือ 0
ค่ะ
อายุเพิ่น 59 นำ 58 ย่าง 59 เพิ่นมัก 59 เพิ่นเลยหา 059 หาลอตเตอรี่บ่ได้ เพิ่นเลยไปได้ 959
จ้า
เออ หาผู้ใดมักนำเพิ่น
ถ้ามัก
เอ้า
เอามาบอกสู่กันฟังนะคะ อันใด
เพิ่นไอ้ผู้เฒ่าเสียชีวิตกับ 90 นี่
แม่นบ่
เพิ่นเกิด พ.ศ. 09 พอดี
แม่นค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็เก้าเนาะ เก้าอีกตัวหนึ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่า
959 เนาะ
เอา
ก็หามพอดีละ
เพิ่นฝันว่าพ่อ
บ่าวเฒ่าก็ตรงกับเลขพ่อครูบาได้เนี่ยเนาะ 959
เอานะครับท่านผู้ชม เพิ่นเน้นเพิ่นมักคือ 59
ค่ะ เพื่อได้โชคนำกันนะคะท่านผู้ชม
จะมาบ่เนาะท่านผู้ชม
คือดังแฮงเลยเนาะ
เอามาเล่าสู่ฟังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แม่หมูเพิ่นก็นี่ละ มื้อนั้นเพิ่นมากับลูกชายเพิ่น
มาแจกซอง
อย่าลืมเลขลูกชายเพิ่น 47 ผีบอกหน คนบอกขึ้น เอฟซีก็ว่าอย่าลืม 46 กับ 48 นำเด้อ
ค่ะ
อายุลูกชายเพิ่นน่ะ 24 ย่าง 25 นะครับ มื้องานเพิ่น งานแต่งลูกชายเพิ่นวันที่ 19 ธันวาท่านผู้ชม
19 ธันวาค่ะ
เออ
เป็นงานเล็กๆ
เดี๋ยวจะรอนะครับ บ่าวเฒ่าจะถ่ายให้เบิ่งหน่อยครับ บรรยากาศในงาน
จ้ะ
ก็จะถ่ายให้เห็นพุ้นละ ผู้ใดอยากเห็นครอบสามีเพิ่นก็จะได้เห็น แต่ว่า จ้ะ เอฟซีว่าอยู่เด้ คือบ่ไปถ่ายอยู่บ้านแม่หมูเนี่ยว่าซั่น
วันที่ 18 จังไปพ้อ
18 จังพ้อ ยังมื้อแลงบ่าวเฒ่าจะไปถ่ายอยู่พุ้นละเตรียมงาน
เพราะว่าเขาเจ้ากำลังเตรียมงานวันที่ 18 พอดี ไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นจังใด ออกมาในรูปแบบใด จังซี่นะคะ
เอานะครับ ขอบคุณแม่หมู ขอบคุณสามีแม่หมูเป็นแนวทาง
ค่ะ
เป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยัง เพิ่นมาเล่าสู่ฟังนะครับ ธรรมดาเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เด้เนาะ
แม่นค่ะ งวดแม่นก็แม่น งวดบ่แม่นก็บ่แม่นนะคะ
งวดแม่นก็แม่น คือว่างวดบ่แม่นก็บ่แม่น มาเล่าสู่ฟัง
เอาค่ะ
นะครับ
ให้โชคดีนะคะ โชคดีนำกัน โชคๆ มันๆ ค่ะ
สวัสดีครับ